ว้าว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 ทะลุมิติออกมาแล้วนะโอ้โห เย็นมากเลยอ่ะอียิปต์ฝนตกมันไม่ใช่ฝนตก <laughs> อียิปต์เฮ้ยใครวิ่งอยู่บนนั้นอ่ะ เออเพื่อนเราเปล่าวะ ไม่ใช่ ปลาหมึกสควีดอ๋อดีมากลงมารับเราเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วลืมเลยอ่ะ เออหิมะตก อียิปต์เว้ย ฮะนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเกือบเดินเลยอ๋อ มีการทิ้งลงมาด้วยแสดงว่าเราจะต้องปีนขึ้นไปบนนั้นนะ จัดไป โอ้ยกระโดดเล่น <laughs> หดไปตุดหนึ่งเลย เราจะต้องขึ้นไปอ่ะเพื่อนเราหายไปอีกแล้วแวบมาแวบไปตลอดเลยอ่ะเพื่อนอ่ะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่น่าจะใช่ตัวที่กินหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆนะเริ่มจะ หลอนๆกับไอ้ปลากระเบนที่ช่วยเราปีนขึ้นไปนะ แต่มันก็น่าจะมีผู้คุมกฎอยู่ตลอดเวลานะเหมือนอุปสรรคในการเดินทางนะครับนี่นะที่ผมมองเอาไว้ในเกมนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยจะมี อย่างเงี้ย สวัสดี ไม่ตอบแล้วนายแข็งตายแล้วใช่ไหม สวัสดีอีกรอบ เออไม่มีใครตอบเราเลยอ่ะ โอ้ยเราก็เริ่มจะโดนปกคลุมแล้วอ๋อนี่ไง ตามพยากรณ์อากาศที่บอกจริงด้วยนะ ว่าเราจะต้องเดินก้มหน้าก้มตาเดินนี่โอ้ยกระเด็นเว้ย <laughs> แสดงว่าไปไม่ได้ต้องรอจังหวะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอชาร์จพลังก่อนเออ เอาละหน่อยหนึ่งก็ยังดี ไปครับรีบไปก่อนที่ อ๋อแสดงว่านี้ต้องให้เราหลบโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ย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 วบังคับยากเว้ยโอ้ยปลิวมาอีกแล้ว โอ้ย หลบตามทางเนี่ยนะเอามาเร็ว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 โอเค ไปเร็วโอ้ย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 สไลด์ว่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ การมันไหลอยู่นี่ก็ได้อะ จริงใช้นี่บังก็ได้นะ นี่ไงโอ้โหรุนแรง เอาละไป ขอนิดนึงขอนิดนึงโอ้ยพลังหาย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 วโอเคมาแล้ว เดี๋ยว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 ต้านเกินต้านเกินต้านหลบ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 เออ โอเคโอ้เดี๋ยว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 โอ้ยกระเด็นกระเด็นโอเค เออ อยู่ได้แล้วเอามาเร็วโอ้โห มันต้านจริงๆนะเนี่ย โอ้โห แย่แล้วอันนี้อยู่ไกลซะด้วยถึงไหมถึงไหม เออ ไม่ไหวบอกฝืนนะเอ้ย อย่าฝืนบอกไหวนั่นไงว่าแล้วโอ้ย โอ้โห กระเด็นว่าเอาไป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  อุปสรรคมีไว้พุ่งชนนะกระทิงบาวไม่เกี่ยวกัน เร็วเร็วเร็วมันเกือบมาแล้วโอ้ยลมผ่านช่องแคบมะละกาด้วยโอเค นี่ตรงนี้แหละโอเค เอาล่ะ นายอย่าปลิวไปนะขอบใจนายนะส่งเสียงร้องลืมบอกไปนะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่เอ่อเราโนเนียโนเนียกับเพื่อนหมายถึงว่าโนเนียหมายถึงว่าชาร์จพลังนะเพื่อนชาร์จพลังให้เราได้นะแต่ตอนนี้เพื่อนไม่มีแล้วอ่ะ เอาเราผ่านช่องแคบมาได้เลยนะ โอ้ย อันนี้น่าจะทักได้เว้ย สวัสดีโอ้ ตกไปตามทางนี่นะ ไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ จะบอกว่าน่าจะพักได้นะฮะน่าจะทักได้ซะงั้นลิ้นพันเลย มา เนี่ยไงโอเค ชาร์จพลังให้เราหน่อยนาย โอ้โหระยะทาง หรือพวกนี้อาจจะเป็นคนที่ไปไม่ถึงอะนะมองในมุมของ ของเนื้อเรื่องอินดี้อันนี้นะครับเกมอินดี้เนาะ มันก็จะตีความให้เราคิดไปต่างๆนานาเลยว่าเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะตามหาอยู่เนี่ยตลอดระยะทางเนี่ยมันอาจจะแบบอุปสรรคมากมายคนมากมายที่จะแบบ เหมือนถ้าเป็นคัมภีร์เหมือนเราไปเอาพระไตรปิฎกในไซอิ๋วอะไรอย่างนั้นนะนะ แต่แบบระหว่างทางก็จะเจอกับจอมมารต่างๆนะแล้วก็ไปไม่ถึงอ่ะเหมือนเราก็อันนี้อาจจะเป็นลัทธิหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นนักบวชที่แบบ พยายามที่จะไปให้ถึงจุดหมายนะครับแล้วก็มีอุปสรรคระหว่างทางมากมายเนี่ยเหมือนที่เราเจอตอนเนี้ยโอ้โหต้านต้านลมต้าน ตรงนี้มีกี่ศพอ่ะห้าศพอ่ะเปรียบเสมือนอย่างนี้แล้วกันนะพูดให้เหมือนเห็นภาพนะครับ เพราะไหนๆเกมก็อาจจะตีความอีกแบบนึงแต่ว่าในความเข้าใจของผู้เล่นมันอาจจะแบบแล้วแต่ว่าเราจะมุมมองยังไงนะแต่ว่าในความรู้สึกผมผมคิดว่า น่าจะเป็นอย่างที่ผมสันนิษฐานนะ ประมาณนี้นะ ใครตีความยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่ามีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันก็พูดกันได้นะ เอาล่ะมาถึงนี่แล้วมีรูนั่นน่ะน่าจะเข้าไปได้อะ สวัสดี เอ่ออะไรเนี่ยกลไกอะไรหรือเปล่า หวัดดีหวัดดี อ๋อพอได้อุ่นขึ้นมาหน่อย แสงไฟหรือดวงวิญญาณ <laughs> เอาไปต่อโอเค โอ้ จะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ มันหน่วงนะฮะแรงมันหน่วงนะพยายามจะไปเร็วๆแต่ว่าแบบ อย่างที่บอกระบบเกมอะไรอย่างเงี้ยนะอุปสรรคมีไว้พุ่งชนอ้าผ้ามันขาดป่าวะเนี่ย นี่เนี่ยลองทักกดลงมาเลย ว้าวนี่สะพานโอ้โหแข็ง อ๋อบินไม่ได้นะ <laughs> มันแข็งอ่ะ เอ้ยได้ยินเสียงใครหรือเปล่าถ้าได้ยินเสียงเราตรงนี้มาหาเรานะ คนที่เล่น เข้ามาหามาเป็นเพื่อนกันหน่อย มาส่งเสียงโต้ตอบ โอ้โหน่าจะหน่วงอีกแล้วนะครับนี่ไงโอ้ย โอ้โห โอ้ยต้องต้องรีบไปต้องรีบไปไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวเลยนะฮะ เออยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ เออเกาะตรงนั้นก็เหมือนสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราตั้งมั่นเพื่อที่จะไปหามันโอ้ลึกซึ้งใครเป็นคนคิดเกมวะ เออนายลัทธิไหนเนี่ย แต่ที่แน่ๆเราเหมือนไก่โอ๊กเหมือนกันนะเนี่ย ไก่โอ๊กที่แบบตัวเหลืองๆเวลาบีบแล้วมันร้องโอ๊กอะฮะ <laughs> ไก่ตัวนั้นนะ <laughs> เอามาโอเคมีกำแพงไปเรื่อยๆ พอจะไปได้อยู่นะวันนี้มีอะไรมาเติมพลังเราไหมเนี่ย อ๋อน่ะบินอยู่ไกลๆน่ะอ๋อนี่นี่นี่โอเค เกือบไม่เห็นนะนาย แพลงก์ตอนอย่างนายโดน กระแสน้ำไม่ใช่กระแสน้ำโดนหิมะกลบหมดเลยอะเอาละตั้งหลักก่อนนะแป๊บเดียว โอ้ยกระเด็นกระเด็น มันน่าจะไปกระดึบกระดึบนะฮะ อ๋อก็ยังดีวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้โอ้อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ยิสมันอ้า ตายไป ตายไป เออโดนพุ่งชน ก็ว่าอยู่มีรูเมื่อกี้โอ้โหไม่สังเกตเลยตัวกูเนี่ยโอ้โห ไปไหนแล้วหนีก่อนจะหนีไปทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไปเอาแพลงก์ตอนตรงนั้นก่อนนะไม่งั้นหนีไม่ทันเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่ง
โอ้ยอุปสรรคเดี๋ยวพุ่งชนอีกแล้วอุ้ย
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเออได้แล้ว ได้แล้วไม่ไปทางนั้นก็ได้ไปทางนี้ก็ได้วะโอ้ไม่ได้นะครับ สไลด์สไลด์มามาเออ เฮ้ยมึงผ่านมาเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้ากลับไปมอง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตรงนั้นมีอุโมงค์เปล่าตรงนั้นมีอุโมงค์เปล่า อุ้ยไม่กล้ากลับไปมองจริงเงี้ยลุ้นดี <laughs> เอาเอามองหน่อยนึงก็ได้ โอเคไม่น่าจะมาแล้วนะ เฮ้ยแต่เสียงมันใกล้มากเลยอ่ะ
เฮ้ย มึงเอ้ย
เดี๋ยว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 โอ้ย ตรงนั้นมีแพลงก์ตอนมีแพลงก์ตอน เห็นแพลงก์ตอนไกลๆ เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมันตามมาปะวะ เดี๋ยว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  มีถ้ำมีถ้ำเออโอ้ยโอเค เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยนาย เฮ้ยเราดีใจมากเสียงนายใช่ไหมเมื่อกี้ขอบใจมากเลยอ่ะ อ๋อชวนเราดูกำแพงเหรอโอเค กำแพงนี้ เกือบถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย หมายถึงจะต้องไปกันเป็นหมู่คณะใช่ไหมโอเค มาหมู่คณะก็หมู่คณะ แต่เมื่อกี้เราโดนชนอ่ะ สะกิดน้ำหมากกระเด็นเลยอ่ะเออ หมายถึงน้ำลายกระเด็นอ่ะ <laughs> เอาไปโอ้โหตาล ตาลเออขอบใจมากเนี่ย ก่อนหน้านี้เราลืมบอกไปว่านายให้พลังเราเยอะเลยอ่ะ ขอบใจมากอ่ะตอนที่เราหนีตัวนั้นอ่ะเราลืมเลยอ่ะ นายคนเดียวกันหรือเปล่าวะ ถ้าคนละคนเราจะนินทามันอีกรอบอ่ะมันไม่ได้ช่วยเราเลยนอกจากให้พลังเราแล้ว <laughs> โอเคโอเคเงียบเหอะ เรารู้ว่านายกำลังใช้สมาธิในการเดิน เอ้ยนายพามาถูกทางวะเนี่ย นายอย่ามั่วนะเนี่ยหลงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันขึ้นไม่ได้ เอาได้หน่อยหนึ่งได้หน่อยหนึ่ง เออนายเอ้ยตก อืมสุดท้ายก็ต้องลงมาข้างล่างอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ เสียงมันมาใกล้ๆหรือว่าเราหลอนไปเองวะ เฮ้ยไหนตัวเราวะเนี่ยอ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคโอ้ยตก ขอโทษขอโทษเราทำนายตก เฮ้ยนั่นไง แสง ตกตรงต้องไปทางนี้จริงเหรอ มันอยู่ในพื้นที่โล่งนะ เอาชาร์จแบตกันก่อน นั่นไงมันว่ายอยู่ตรงนั้นอะ เอาไปก็ไปโอเคไปก็ไป เหมือนพยายามจะหนีนะครับมันหนีไม่ได้นะตัวเกมมันบอกอย่างนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งเปรี้ยว มีกี่ตัววะเนี่ย เมื่อกี้เราหนีรอดมันแล้วนะ นายจะพามันให้เราชนเราอีกเหรอ ลิ้นเราพันแล้ว ไหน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  มันใกล้มากเลยนะแสงมาแล้วอ่ะเฮ้ยตายแน่ ถึงไหมเอ้ยแสงมาไม่ถึงเออฐานมันน่าจะอ่อนอะ ไปเร็วไปเร็ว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 มันหันตูดให้แล้ว ไหนว่าโอ้ยต้องไปทางนั้นอะ เร็ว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  เร็วดิแอบบนนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ขึ้นไม่ได้มันชันแล้วอะ จะสบตามันหน่อยไหม โอ้ยมันอยู่ด้านล่างโอเค เร็ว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 เออเรียบเรียอะไรไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรียอะไร เออเรียบเรียบเคียงเคียงไปอย่างเงี้ยนั่นไงนั่นไง ศาลอยู่ตรงนั้น <laughs> ศาล <laughs> ประตูเมืองอยู่ตรงนั้นเร็ว มันเฮ้ยแสง อือหือขาวโพลนไปหมดหลงไปหมดแล้ว นั่นไงนี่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 นิดเดียวเออ ไม่งั้นมันชนขี้แตกอีกนะเนี่ย เอาละน่าจะถึงปากถ้ำแล้วเออขอบใจขอบใจขอบใจ นี่นายยืมของเราไปกี่อันแล้วเนี่ย <laughs> โอเคขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยไม่กล้าไปสักทีมา เอาเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้านต้านต้านเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลมมันต้าน เหนื่อยนะเว้ยเออ ให้เราก่อน เอาไปไปมามาตัวกูอยู่ไหนเนี่ยเออโอเคโอเค ไม่ได้ว่ะโอเคสไลด์ลงจากนี้แล้วกันเอาละไป โหไม่มีสไลด์ว่ะต้องเดินแบบโห ทุกทีมันจะสไลด์ลงไปเลยนะเฮ้ยมันมาแล้ว มึงไปไหนอะมึงไปไหน โดนมันจับดิโอ้โห ไอ้ไฟเร็วไอ้ไฟ เร็วพวกเรา เร็วเอ้ยนั่นไงเพื่อนโดนกินหรือเปล่าเอ้ยมึงไปเฉี่ยวมันทำไมเล่าเอ้ย เออลาก่อนเพื่อน <laughs> ทิ้งเพื่อนเลยวะโธ่ ไม่ดีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวนายวับมาที่เราได้อีกทีนึงเราเชื่ออย่างนั้นเออถ้าเป็นคนเดิมนั้นเราขอโทษนะแต่ถ้าเป็นคนใหม่ก็แล้วแล้วกันไป <laughs> ไปก่อนแล้วครับ <laughs> เออจังหวะนี้ โอ้ยเข้ามาในนี้หรือเปล่ากล้องมึงอย่าแพนสูง อะไรนะด้านบนก็ไปได้แล้วมึงจะบอกว่าด้านบนก็ไปได้ใช่ไหมเนี่ย เออมีว่าวอยู่ด้านบนด้วย ไปไม่ได้หรอกทางมันต้องมาทางนี้แหมปลอบใจตัวเองเหลือเกิน เออจริงๆถ้าไปด้านบนได้เราขอโทษนายนะที่เราพานายมาตายอ่ะ ไม่รู้แล้วครับไปแล้วโอ้ยเสียงอย่างนี้อีกแล้ว ยังไงครับ โอ้โห ต้องขึ้นใช่ไหมเนี่ยทรงอย่างเงี้ย เอาวะสวัสดีสวัสดี เดี๋ยวเราจะต่อยอดพวกนายเองนะพวกนายไม่ต้องกลัวนะเออพรหมวิเศษพาขึ้นไปได้ไหมเนี่ย สวัสดีทักทายให้หมดนะฮะ เอาเราต้องปีนขึ้นไปนะฮึบนี่ขึ้นไปแล้ว โอเช มา เอาละฮึบ ถึงไหมถึงไหมเออ มาแล้วดนตรีอย่าเศร้านะเว้ยกำลังสนุกเลยอ่ะ โอ้ ถ้าใครที่อยู่เมื่อกี้ที่เพื่อนฉลับไปเนี่ยอีกอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าเพื่อนน่าจะ เสียสละให้เรานะ เออมองในมุมนั้นก็ได้เหมือนกันนะเพื่อนเสียสละแบบล่อมันให้เราแล้วเราเข้ามานะเออ โอเคเราล้างมลทินให้นายแล้วนะเราไม่ติดค้างกันแล้วนะ <laughs> ทำไมถึงถึงมาพูดนายเข้ามาตรงนี้ก็มันเพิ่งนึกออกนี่ว่าจังหวะนั้นมันนึกไม่ออกไงโอ้ยหน่วงแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้ย ทางไหนเนี่ยทางนี้แล้วกัน มันก็ต้องทางนี้โอ้ย โอ้ย ไอ ตัวเราก็น่าจะโยงกันนะน่าจะเกินสักสามเมตรนะ <laughs> แล้วไอ ผู้ที่มาบอกให้เราไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันจะสูงยี่สิบ เมตรหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่เป็นไร ไป เออ อย่าเพิ่งพูดเยอะต้องรีบไปก่อนโอ้ยเหมือนคนเมาเลยเว้ยเดินสองเก้ากระเทกระเทกระเทเซไปสี่ห้าเก้าอ่ะมีกระเทได้ไงวะทอง ไปเออเนี่ยตรงนี้ได้โอเคลืม เออเราไม่ใช้ซอกหินให้เป็นประโยชน์เลยอ่ะ เอาละไป ค่อยๆขึ้นไปนะ อันนี้นี่นี่มีซอกมีซอกโอ้ยไม่ทันถึงซอกเลยอ่ะโอ้ลงมาอีกแล้ว โอเคมีไว้พุ่งชนอ่ะเอาเร็ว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 แอบซอกก่อนแอบซอกก่อนเออ มา มามาโอเค ไปแล้วเร็วเร็วโอ้ยเดี๋ยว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 กูเพิ่งถึงซอกไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวทันไหมทันไหมทันไหมซอกนี้ก่อนซอกนี้ก่อนซอกนี้ก่อนไปได้อีกเออเอาเอานี่ไงโอ้โหตกเลยกูตายไหมเนี่ย เฮ้ย มีอีกชั้นมารองรับ เฮ้ยนึกว่าตายอ่ะ โอ้ก็แสดงว่าต้องไปสูงกว่าเดิม <laughs> โอเค ไม่เป็นไรมา โอเคอึ๊บ ได้ไหม ได้ไหม เอาวะปีนขึ้นไปก็ได้เอามาฮึบบินเออนี่บินแล้วใช่ไหมเนี่ยเออบินเออบินเฮ้ยมีอะไรแวบๆอ๋อ ถึงประตูแล้วเอาละพร้อม น่าจะช่องลมผ่านมาอีกนะฮะ โอ้ยฟ้าผ่า เดี๋ยวนะหิมะตกฟ้าผ่าอีก โอ้ย มีอะไรทดสอบอีกไหมสึนามิมาเลยดีกว่าอย่างเงี้ย มา เออมา จริงๆระเบิดมาจากฝั่งพม่าไหมมาเอามา ไม่กลัวแล้วอย่างเงี้ยเออสไลด์ไปอย่างงี้ละอืมมามาดิโอ้ย อือหือ จอยแทบเปียกไปด้วยเหงื่ออือหือ เอาวะ โอ้ยนี่ไงจุดมุ่งหมายที่เราต้องไปนะครับอุปสรรคมันเยอะขนาดนี้มันต้องคุ้มแน่ๆกับการต้องไปนะ ส่วนพวกนายที่ไปไม่ถึงเดี๋ยวเราต่อยอดเองอะ เออไปแล้วเออ ไก่ดำกลายเป็นไก่ขาวเลยเนี่ยเราเนี่ยโอ้ฟ้าผ่า ตรงนั้นมันมีลำแสงอะไรหรือเปล่าวะหรือใครกำลัง ต่อขั้วประจุบวกประจุลบอยู่ฮะ เปิดมิติควอนตัมแน่เลยอะ ไป ไปแล้วเอ้ยเผื่อเราจะไปดึงกัปตันอเมริกากลับมาได้เอาเลอะเทอะแล้วฮะโอ้โห ไม่ได้จริงๆโอ้โห โอ้ยนี่ถ้าไม่พูดฉากนี้นี่เงียบเลยนะนี่เงียบเลยนะเอาลองดูไหม เห็นไหมบอกแล้วว่าเงียบ <laughs> ได้ยินแต่เสียงรถผ่านหน้าบ้านเอาไปเร็ว เร็วโอ้โหหน่วงจริงๆดูดีมันนกกระจอกเทศเหมือนกันนะเราเนี่ย เออ ไม่เอามือมาลูบหน้าลูบตาหน่อยเหรอ มันไม่มีฟังก์ชันนั้นนะปะโทไปแล้ว เพื่อนหายไปไหนแล้วเนี่ยบางทีอย่างนี้เรียกเพื่อน <laughs> พยายามตลกกลบเกลื่อน ไป ไป ถึงไหนเนี่ยอย่างเงียบอย่างนี้ดิวะโธ่ ฉากขาวไปหมดฮะ ดีนะตัวเราดำอยู่หน่อยนึงอ่ะ เอ้ยอย่ามาตายตรงนี้นะทำไมมันช้าลงอย่างเงี้ย มันหน่วงไปหมดครับ นี่เข้าใจความรู้สึกเลยเดินเดินแล้วเฮ้อตายเก็บผ้าหลังบ้านให้พี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนะมันหน่วงจริงอะเอ้ย ไปไม่ไหวแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวเองเกือบถึงจุดหมายแล้ว เอ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า มันจะมาหมดแรงตรงเนี้ย เดี๋ยวครับไก่โอกของพี่ จริงด้วยครับมันไปไม่ได้จริงมันหน่วงจริงนะครับเนี่ย โอ้ยไม่ขยับแล้วอ่ะขยับได้แต่กล้องแล้วครับค่ะอ๋อนั่นไงว่าแล้วอย่าพึ่ง อย่าพึ่งหมดแรงดิเกือบถึงแล้ว อะไรเนี่ยเฮ้ย นอกจากเสียงรถหน้าบ้านแล้วก็เงียบไปหมด ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เอาจริงเด้ จบอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเงาเงาเงาทุกคนเห็นไหม มาพร้อมกับเสียงเจียหน้าบ้าน โอ้ย หลายองค์เลยอะ สูงต่ำเท่ากันไหมเนี่ยน่าจะเท่ากันนะสูงเท่ากันนะ เออ เออเดี๋ยวเราเราจะต้องตายนี่วะ ไม่เอ้ยไม่ตายเว้ยโดนกระชากขึ้นอะเออโอ้ยถอนวิญญาณ ผ้ากลับมายาวอีกแล้วสวยงามผิวสวยสวย เหมือนใช้รีจอย เอาไปโฆษณาเขาอีก โอ้ย พุ่งเว้ย เออ เฮ้ย ตกใจ ใช่เราผ่านนายมาแล้ว โอ้ยหลอนทุกทีครับไอ้ตัวเนี้ย ยังไงนี่ พุ่งไปสู่แสงสว่าง โอ้ ที่เขาบอกเหนือฟ้ายังมีฟ้าจริงด้วยอ่ะเอ้ยไปได้เว้ยเหาะได้ไปแล้วครับ โอเค แสดงว่าเราความตั้งใจเราเด็ดเดี่ยวนะ โอเคขึ้นมาด้านบนได้ โอ้ เอาละ ไม่หมดศรัทธาในความเชื่อนะครับโอ้ เจ๋งว่าเออว่านาย บอกเราได้เหมือนกันนะว่าเราต้องมีความเชื่อนะ ถ้าเราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็เหมือนกับการให้กำลังใจตัวเองฮะแล้วก็นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าถ้าเราทำอะไรสำเร็จแล้วเรา เขาเลยนะถ้าเราพยายามไปให้ถึงที่สุดมันก็อาจจะสำเร็จได้อะไรประมาณนั้นนะเออใช้ได้ แจ่มเลย เหาะได้นะครับตรงเนี้ย ผ้ากลับมาสวยสวยงามไม่พันคอเราแล้ว ที่มาของคำว่าผ้าพันคอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ ไป ลิ้นอย่าพันดิเราตื่นเต้นจนลิ้นพันตลอดเอ้ยปลากระเบน ไปเลยตรงนี้สไลด์ได้ โอ้ได้กลับมาสไลด์อย่างนี้อีกทีครับ ที่เราอยากจะสไลด์มันไม่ให้สไลด์อ่ะ โอ้สวยงาม ไปแล้ว กระโจนทะยานนะครับ หวัดดีมีใครอยู่บนนั้นไหม โอ้ขึ้นด้านบนได้เว้ยทะลุม่านน้ำตกเลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นน้ำจริงๆอ่ะไม่ใช่ทรายตกแล้ว โอ้ปะการังน้ำลึก ผิวสวยสวยครับ โคเย่ อะไรนะเข้าไปในนี้เหรอเข้ามาแล้ว ไม่มีแบบติดท่องติดถ้ำนะไม่เอานะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ดื้อดื้อจะไปด้านข้างโอเค นี่ ไปแล้วกระโจนไปแล้วกระโจนไปแล้วเหาะได้เหาะเลย เกือบถึงเส้นชัยแล้วสวัสดี สวัสดีความพยายามนี่ มันตกนี่เล่นสักหน่อยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจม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 ขอโทษ <laughs> อ๋อตั้งหลักใหม่โอเค โอ้ยชน ชลบุรีปากท่อ ไปไม่ได้เดี๋ยวมีโควิดนะแถวนั้นอ่ะขอให้หายไวๆนะแถวนั้นอ่ะ เอาละเดี๋ยวตั้งหลักไปฮึบ บินมาแล้ว สวัสดีความร่ำรวยของคนจีนไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเรียกพุ่มอะไรนะเลย <laughs> มันตกเว้ยเออขึ้นได้โอเค อึด มัวแต่เล่นนะเห็นไหมล่ะตกเลยอ่ะ อ๋อตรงนี้เหรอมาก่อนหลังนายไป เออ ว้าว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตีโอชนขอโทษ เรานึกว่ามันจะทะลุได้อ่ะนี่ขึ้นไปแล้ว โอ้ย แสงสว่างไหมครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ เขาเรียกฟ้าหลังฝนจริงๆโอ้ยมาถึงแล้วนี่ ถึงประตูแล้ว เข้าประตูครับโอ้ย free running ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอ้ย พูดไปเรื่อยจริงๆ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้ยแสง นี่เหรอที่เขาอยากจะมากันน่ะ บางคนก็มาไม่ถึงนะ โอ้ว้าว มีแว้นผ่านหน้าบ้านพอดีเลย ป่ะ ผ้าไม่หมดเว้ยโอเคเลย เอาละ มาถึงแล้วลงจอดแบบนิ่มๆลงจอดแบบดิจิตอลนี่โอ้โหเกือบจะนิ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้แสงสว่างอยู่ตรงหน้า โอ้ไกลมากระยะทาง ตลอดการเดินทางอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะครับ เอาละถ้าเราผ่านหลังม่านอันนั้นไปแล้วจะเป็นยังไงเนาะ มาดูกัน มันเป็นประตูมิติขึ้นสวรรค์หรือนรกไม่รู้ละ อันนี้เราก็ไม่รู้ได้เนาะ แต่ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับ สอนให้เรามีสติปัญญานะจ๊ะ สอนให้เรารู้จัก ชั่วดีชอบรักโลภโกรธหลงนะจ๊ะ มีสติกับสิ่งที่ทำนะครับ เป็นเกมอินดี้ที่สอนแฝง ความรู้ความคิดแล้วก็มุมมองในการถ่ายทอดออกมาเป็นตัวละครการเดินทาง ที่ดีมากๆเลยครับ ชอบครับ เป็นเกมที่เล่นเพลินมันไม่ได้ยาวนะครับ แต่พยายาม ไป <laughs> นู่นนี่นั่น ครับผม อันนี้เป็น remaster มาจากอ่า พี เอส สาม นะที่ผมเห็นนะเพราะมันจะขายคู่กับเกมอินดี้ก่อนๆหน้านี้ก็จะเป็น Colossus อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ Limbo อ่าใช่ โอ้หลายๆเกมเลยครับผม Inside อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาส Inside เนี่ยจะ cast ให้ดูอีกเกมหนึ่ง เข้ามาแล้ว ม่านนี้จะมีอะไรให้เรา เจออีกหรือเปล่านะ ว้าว โอ้ยค่อยๆแพนออกมานะฮะ หลังจากที่ลองเงียบแล้วก็พยายามจะดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เจอหลุมศพอ่ะไม่ใช่ละคิดไปเองแล้วว่าน่าจะเป็นหลุมศพนะ อันนี้เหมือนจุดเริ่มต้นที่เรามานะจากทะเลทรายกลายเป็นหิมะขาวโพลนอ้า ทะยานสู่ท้องฟ้าแล้ว โอ้โห เจ๋งเหมือนโอ้ย จะอธิบายยังไงดี เหมือนเหมือนเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทน จากการจากการจากบททดสอบที่ผ่านมานะครับให้เรา เหมือนออกไป เผยแผ่อ่าหรือว่าออกไปแบบ เขาเรียกอะไรนะ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะเออ มันติดอยู่ในหน้าอกเนี่ย เหมือนกับแบบ เป็นผู้นำจะบอกว่าเป็นลัทธิเหรอไม่รู้นะอาจจะตีความอย่างนั้นก็ได้นะเหมือนกับว่า ออกไปเผยแผ่ว่าสิ่งเนี้ยสิ่งที่เราเกิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วเราก็ นำทาง ให้คนคนนั้นมายังไงอะไรประมาณนี้ป่ะ เฮ้ยแต่มันลึกซึ้งอ่ะมันเกินที่จะพูดเป็นคำพูดอ่ะเออหรือว่าถ้าท่านตีความหรือว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ตีความหรือว่าน้องๆตีความได้อีกแบบหนึ่งก็ก็แล้วแต่เลยนะอย่างอย่างที่เคยพูดไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมามันมักจะมีจุดจบ แล้วก็จุดเริ่มต้นถูกไหมครับอ่าเหมือนตรงเนี้ย ที่เราเห็นจ้าเดี๋ยวทิ้งท้ายแล้วก็ดูจะบอกว่า วี ที อาร์ ไม่ใช่อันเนี้ย อ่า <laughs> เครดิตแล้วกันปะโทโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูดเยอะแล้วเนี่ยโอเค ไปแล้ว อีกแป๊บนึงดีกว่าอย่าดูเครดิต อ่าทำไมไม่ไปสักทีใช่ไหม <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงลองดูเวนี่ไงครับเพื่อนที่เข้ามาช่วยเราอะเออไม่รู้ว่าคนไหนที่เราทิ้งนายไปหรือว่านายไม่ได้ช่วยเราอะเราโหสิให้นะ ไปแล้วจริงๆ <laughs> ไปแล้ว